แล้วประเทศนี้มันอะไรกันเนี่ย พูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง คือการศึกษาระดับมหาลัยของเรานี่ตอนนี้ถูกเก็บไว้ให้สำหรับคนที่มีเงินมากพอแล้วอย่างนั้นหรอ หรือว่ายังไง เขาตอบแบบนี้ไม่ได้อะทุกคน
JanYourDiary JanYourDiary.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสกันนิดนึงเนาะ ก็คือเป็นประเด็นจาก #แบนทปอ นั่นเอง ซึ่งตอนที่เราเห็นข่าวนี้ครั้งแรกอะเห็นสิ่งที่ทปอเขาตอบไปตั้งแต่ตอนแรกอะคือเรารู้สึกแบบหงุดหงิดมากอะในฐานะแบบเด็กคนหนึ่งที่ผ่านระบบการรับเข้าศึกษาที่มันแบบวุ่นวายวุ่นวายของประเทศนี้ไปแล้วอะคือก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน เขาตอบแบบนี้ไม่ได้อะทุกคนก็เลยจะมาอัดคลิปแล้วก็เล่าให้ฟังว่าตกลงแล้ว แฮชแท็กไอ้แบนทปอเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือว่าผู้ปกครองบางคนที่อาจจะสงสัยว่าทปอเนี่ยคืออะไรแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทบต่อระบบการเข้าศึกษาของนักเรียนในประเทศนี้ยังไง เดี๋ยวก็จะมาลองแบบ recap แล้วก็เล่าให้ฟังนะว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะเริ่มจากทปอ คืออะไรก่อนค่ะทุกคนทปอ เนี่ยอ่านจาก Google เลยนะคะ ก็คือย่อมาจากที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยเนาะ จากที่อ่านมาเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกลุ่มคนที่เขาประชุมกันเพื่อที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการรับนักเรียนเข้าไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยของประเทศเรา ซึ่งก็ออกมาในรูปแบบของระบบ TCAS ที่เปลี่ยนกันทุกๆปีนั่นเองระบบ TCAS ที่เราต้องใช้ในการสอบเข้ามหาลัยเนาะ ซึ่งเราก็ผ่านมาตั้งแต่ปี 63 ซึ่งเป็นปีของเราใช่ไหมจนถึงปี 64 ปีที่แล้วที่เราซิ่วมา ก็ผ่านมา 2 ปี ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลงตัวมันมีปัญหาทุกปีจริงๆ ทีเนี้ยมันมีคำพูดหนึ่งของคนที่อยู่ในองค์กรอยู่ในระบบการจัดการ TCAS ตั้งแต่ปีน่าจะปี 64 ของเรานี่แหละ คือเราไม่รู้ว่าเจตนาที่เขาจะพูดออกมามันเขาอาจจะมองในมุมอื่นของเขา แต่ว่าในฐานะคนรับสารอะเรามองว่าเขาพูดประมาณว่า ไอ้ค่าที่ใช้ในการสอบค่าใช้จ่ายต่างๆอะมันไม่ได้แพงเลยมันโอเคมันดีอยู่แล้ว ซึ่งการที่เด็กคนนึงจะเข้าเรียนในมหาลัยได้ก็คือต้องมีความพร้อมของตัวเอง ถ้าไม่พร้อมมหาลัยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกไม่รับเด็กคนนั้น อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดออกมาเนาะ มันไม่ใช่ทุกคนไงที่เกิดมาแล้วรู้สึกว่าอ๋อเงินค่าสมัครแค่หลักพันตรงนั้นมันเป็นเงินนิดเดียว คือบางคนเขาไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นด้วยซ้ำอะและการที่เขาพูดอย่างเงี้ยมันหมายความว่าคนที่มีความสามารถถ้าไม่มีเงินก็แปลว่าคุณไม่เหมาะสมกับคณะอย่างนี้เหรอ คือการศึกษาระดับมหาลัยของเรานี่ตอนนี้ถูกเก็บไว้ให้สำหรับคนที่มีเงินมากพอแล้วอย่างนั้นเหรอ หรือว่ายังไง คือเราแค่รู้สึกว่า ต่อให้มันจะไม่ใช่การศึกษาภาคบังคับอะแต่ว่ามันก็ควรเอื้อประโยชน์ให้กับนักเรียนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราคิด จนมาปีนี้ก็มีประเด็นอีกเจ้าประเด็น #แบนทปอ นั่นแหละ ซึ่งเรื่องราวมันเกิดจากว่าแอดมินเพจของทปอ ของ TCAS ที่นักเรียนเนี่ยสามารถทักเข้าไปถามเรื่องราวต่างๆได้ เขามีการตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบข้อความที่มันค่อนข้างที่จะ อ่านครั้งแรกยังตกใจว่าพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง ซึ่งส่วนมากก็คือจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดกับการสอบในปีนี้เนาะ มีคนทักเข้าไปถามว่ากรณีที่ติดโควิดก่อนสอบแล้วหายไม่ทันวันสอบเนี่ย ต้องทำยังไงเหรอคะ ทปอ.ก็เลยตอบกลับมาว่า ก็ให้ไปสอบปีหน้า หรือไม่ก็เลือกสาขาที่ไม่ต้องใช้คะแนนครับ ซึ่งมันมีคำตอบแบบนี้ออกมาเยอะมากๆเลยอะซึ่งเรารู้สึกว่าคำตอบแบบนี้มันเป็นการโยนภาระมากๆอะทุกคน คือสำหรับเราอะการที่เด็กคนหนึ่งอะเลือกที่จะมุ่งหน้าเข้าคณะนี้ ตั้งใจอ่านหนังสือ ตั้งใจเรียน ตั้งใจที่จะไปสอบวิชานี้ เพื่อที่เราจะได้เข้าคณะที่เราฝัน ที่เราต้องการ ที่เราชอบอะ แล้วเขามาพูดอย่างนี้ว่า ในเมื่อติดโควิดก็ไม่ต้องมาสอบ ไม่ก็ไปสอบเข้าสาขาอื่นแทน ไม่ก็ไปซิ่วปีหน้าแทนอะไรเงี้ย เรามองว่าเป็นการเอาความฝัน เอาความตั้งใจของเด็กคนนึงที่มันตั้งใจขนาดเนี้ย มาแบบโยนลงพื้นแล้วขยี้ขยี้ขยี้อะ มันแบบโอ้โห โคตรทำลายความฝันอะ มันเหมือนเป็นการมองว่าสิ่งที่เด็กคนนึงเขาใฝ่ฝันไว้อะ มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ถ้าคุณติดโควิดคุณก็ย้ายคณะสิ ไปใช้คณะอื่นแทนสิอะไรเงี้ย เอ้าแล้วความฝันเขาล่ะ คือจากที่อ่านข่าวมามันก็มีประเทศอื่นที่เขามีวิธีการแก้ปัญหาใช่ไหม ซึ่งเราก็เข้าใจแหละว่าบางทีมันอาจจะเอามาใช้กับประเทศไทยยังไม่ได้ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ามันควรจะมีคำตอบหรือว่ามี solution ที่ใช้ในการแก้ปัญหาที่มันดีกว่านี้ในฐานะที่เป็นองค์กรระดับประเทศอะทุกคน การที่ไล่เด็กคนนึงไปสอบปีหน้าหรือว่าย้ายคณะ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ ปลายเหตุแล้วก็ไม่ใช้คำว่าอะไรอะไม่สร้างสรรค์เอามากๆเลยอะทุกคน คือเอาจริงนะการสอบปีหน้าหรือว่าการซิ่วอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย ในประเทศที่แบบว่าการสอบมันเปลี่ยนแนวทุกปีอะอย่างเราอะที่ซิ่วมาจากปี63มาปี64ใช่ไหมโห คือหลักสูตรแนวข้อสอบหรือว่าอะไรอะมันเปลี่ยนกันทุกปีจริงๆนะทุกคน แล้วการที่เราจะแบบก้าวตามทันมันได้อะมันไม่ได้ง่ายเลยอะเราเข้าใจเลยว่าแบบเด็กๆที่เตรียมตัวมากันอย่างดีที่จะแบบมาสอบปีนี้สอบเข้าคณะนี้ตามที่ฝันไว้อะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆได้คำตอบแบบนี้มาเป็นเราเราช็อกนะเราเครียดเลยนะเราแบบหรอนี่คือดีที่สุดที่เขาจะสามารถแก้ปัญหาให้เราได้แล้วใช่ไหมแล้วไอ้เราในทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่คนเดียวแน่ๆทุกคนตอนนี้โควิดมันเป็นปัญหาระดับโลกนะ ประเทศอื่นเขามีวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายมากเมื่อวานเราเห็นข่าวเยอะมากเขามีวิธีการแก้ปัญหาของเขาที่ดีแล้วก็แฟร์กับเด็กทุกคนมากๆเขาให้ความสำคัญกับเด็กกับการศึกษากับความฝันของเด็กๆทุกคนอะ แล้วประเทศนี้มันอะไรกันเนี่ย คำตอบเนี้ยคือเราอ่านแล้วเราแบบเราหงุดหงิดมากจริงๆนะหงุดหงิดแทนทุกคนอะเราไม่ได้สอบแล้วนะเราไม่ได้มีความเดือดร้อนแต่เราแบบอ่านแล้วหัวร้อนหัวร้อนแทนการแยกห้องพิเศษ1กับ2ที่แยกผู้ป่วยโควิดกับผู้ป่วยปกติมีวิธีการแยกยังไงเหรอคะทปอ.ก็ตอบมาว่าวัดอุณหภูมิ คือจากที่อ่านมานะคะ ผิดถูกยังไงก็แก้กันได้ คือเหมือนเขาจะมีการคัดแยกผู้ป่วยที่อาจจะแบบไข้ขึ้นอุณหภูมิสูงเป็นไข้อะไรเงี้ย แยกไปสอบห้องนึง แล้วก็ผู้ป่วยปกติไปสอบห้องนึงอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีคนถามไงว่าแยกจากอะไรไอ้ความป่วยที่เขาพูดถึงอะจากแค่การวัดอุณหภูมิจริงๆหรอ ทุกคนช็อกไหม ไม่มีการตรวจ ATK ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ วัดอุณหภูมิอย่างเดียว แล้ว <laughs> นี่ก็ช็อกเหมือนกันตอนที่อ่านอะเป็นเราเราก็คิดหนักนะว่าแบบถ้าเลือกอนาคตตัวเองแล้วไปสอบ แต่ถ้าไปสอบแล้วติดโควิดกลับมาทำยังไงวะ คือเข้าใจใช่ไหมว่า คือเหมือนเขาไม่ได้ offer ทางเลือกที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจที่จะไปสอบได้เลยอะ แต่เราก็ต้องไปเพราะว่ามันคืออนาคตของเราไง เพราะงั้นมันจะไม่แปลกเลยเว้ยที่จะมีคนที่แบบติดโควิดแต่ก็แอบไป เพราะว่าเขาทำระบบแบบนี้ไง คลัสเตอร์นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแน่ๆค่ะทุกคน แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอะ คือเหมือนมัน <laughs> สิ้นหวังไหม เรามาทำคอนเทนต์นี้เราก็สิ้นหวังเหมือนกันทุกคน คือเรารู้สึกว่าทำไมอะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะ แล้วมันก็จะมีคนถามต่อเนาะว่าถ้าเกิดใช้การวัดอุณหภูมิอะ คนที่วัดอุณหภูมิแล้วอาจจะแบบแค่เป็นไข้หวัดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาต้องถูกจับไปสอบห้องเดียวกับคนที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้จากการวัดอุณหภูมิเนี่ย แล้วทำยังไงอะ ใครจะรับผิดชอบต่อความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นได้ คือทุกอย่างมันดูแบบ คือทุกคนเข้าใจ point ที่จะสื่อใช่ไหมคะว่า ประเด็นอะมันอยู่ที่เขาไม่มีการจัดการที่มันชัดเจนแล้วก็เห็นภาพที่จะสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้จริงๆอะ มันเหมือนทุกอย่างก็คือโยนให้เด็กไปหมดเลยว่าถ้าเกิดกลัวติดก็ไม่ต้องมา ถ้าเกิดติดก็ไม่ต้องมาสอบนะ ปีหน้าสิ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกสิ้นหวังแหละกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าสงสารเด็กๆปีนี้มากๆเลยอะ คือเราเข้าใจมากๆเลยว่าแค่ณตอนเนี้ยอีกไม่กี่เดือนมันจะสอบอยู่แล้วอะ คือแค่แกตั้งใจอ่านหนังสือ แค่แบบโอ้โหตอนนี้มันเครียดมากพออยู่แล้วเว้ย ยังจะต้องเอาเรื่องของความเสี่ยงที่จะติดโควิดมาเอาเข้าสมองอีกหรออะไรอย่างเงี้ย เข้าใจแล้วก็เห็นใจ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อเขาพูดออกมาแบบนี้ ซึ่งเมื่อวานเนี้ยเรื่องนี้มันออกข่าวดังมากเลยทุกคน จนแบบออกทีวีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จนเขาไปสัมภาษณ์กับทางเขาเรียกว่าไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าเป็นเหมือนหนึ่งในแบบผู้นำทปออะไรเงี้ย เขาบอกว่าข้อมูลที่ทางแอดมินเนี่ยเขาตอบมาเป็นความจริงแล้ว คือเหมือนเขาเคาะมติที่ประชุมกันเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะเอาอย่างนี้จริงๆ คือการไม่มีการตรวจโควิดไม่มีการอะไรทั้งนั้น ใครป่วยก็ไม่ต้องมาไม่ให้สอบอีกแล้ว ต่อให้มติมันจะเคาะมาอย่างนี้ แล้วมติมันจะบ้งขนาดนี้จริงๆแล้วอะแต่เราว่าการที่แอดมินที่เป็นแอดมินขององค์กรระดับประเทศอะทุกคน คือเข้าใจไหมว่าทปอ หรือว่า MyTCAS เนี่ยมันใหญ่มาก แล้วเด็กทุกคนอะเขาต้องพึ่งเพจนี้ในการถามตอบเรื่องที่เขาสงสัยเกี่ยวกับระบบการรับเข้าศึกษาอะไรเงี้ย คือการที่เขาพิมพ์ออกมาแบบเนี้ย ด้วยความที่การพิมพ์มันไม่มีน้ำเสียงเนาะ เพราะงั้น คือมันจะต้องไตร่ตรองให้ดีมากๆเลยอะในการพิมพ์แต่ละประโยคมาว่าคนรับสารนะเขาจะสามารถตีความไปในรูปแบบไหนได้บ้างอะแต่ว่าที่ออกมาคือมันแบบเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ลองดูนะคะ คือเราอะไม่มีทางรู้หรอกนะว่าน้ำเสียงที่เขาใช้ตอนพิมพ์อาจจะไม่ได้แบบดูกระแนะกระแหนดูแซะอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ในเมื่อมันออกมาแล้วแล้วออกมาผ่านองค์กรที่มัน ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย มันควรจะแบบ safe กว่านี้อีกสักนิดนึงเนาะเพราะอย่างเงี้ยขนาดคนที่เป็นคนนอกอย่างเรามาอ่านยังรู้สึกไม่ดีเลย แล้วคนที่เขาได้รับข้อความนี้โดยตรงอ่ะมันจะต้องรู้สึกแย่รู้สึกแบบหงุดหงิดขนาดไหนอ่ะทุกคน สุดท้ายแล้วนะคะ เราอยากพูดว่าไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยมันส่งผลต่อเด็กๆทุกคนยังไงบ้าง คือหนึ่งเลย การสอบของประเทศเราอ่ะมันต้องใช้การเตรียมตัวมากจริงๆ คือแต่ละปีอย่างที่ทุกคนย้อนกลับไปเห็นนะคะ ตั้งแต่ปีอะไรอะ61 62 63ได้มา TCAS มันเปลี่ยนไปทุกปีจริงๆนะทุกคน ซึ่งไอการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอะมันต้องใช้การปรับตัวที่สูงมากในส่วนของตัวคนที่จะสอบอะเพราะฉะนั้นการไล่เด็กให้ไปซิ่วสอบปีหน้า คุณพูดอะคุณพูดง่ายเว้ย แต่ไอคนทำอะมันไม่ง่ายเลย คือเราอะผ่านมาแล้วเราก็เข้าใจเลยว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดจริงแบบหลักสูตรหรือว่าวิธีการสอบเข้าอะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่เด็กคนหนึ่งเขาเตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อจะสอบในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วอะ ถูกพูดอย่างเงี้ยคือจบเลยนะ มันเหมือนตอนกรณีเลื่อนสอบของเราอะที่มีคนทั้งเห็นด้วยที่อยากให้เลื่อนสอบออกไปอีก กับคนที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขาเตรียมตัวของเขามาดีแล้วว่ามันจะสอบตรงเนี้ย สอบวันเนี้ยเขาเตรียมตัวเขาอ่านหนังสือเขาวางแผนมาอย่างดีแล้วอะ เขาก็เลยไม่เห็นด้วยอะคือเราอะเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะแต่ว่าในกรณีเนี้ย คืออยู่ๆคุณไปเลื่อนเขาเพียงเพราะว่าคุณไม่มีมาตรการที่เพียงพออย่างเงี้ยมันไม่ได้อะทุกคนสองคือเขาไม่ได้มีการเตรียมพร้อมให้กับเด็กที่สุขภาพดีปกติดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ไปสอบเหมือนกับณตอนนี้เด็กทุกคนต้องตัดสินใจเลือกว่าเราจะเอาอนาคตแล้วยอมเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโควิด หรอ คือมันแบบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราควรต้องเลือกอะทุกคนเข้าใจไหมมันไม่ควรจะเป็น choice ให้เด็กคนนึงที่เครียดเรื่องสอบแล้วต้องมาเครียดเรื่องโควิดอีกแล้วว่ามาตรการตรงนี้สำคัญมากๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเรื่องของอนาคตเด็กแหละว่าเขาให้ความสำคัญกับ อนาคตกับความฝันของเด็กคนนึงมากขนาดไหนนั่นเองทุกคนมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะคือเราอยากอ่านคอมเมนต์ของคนอื่นมากๆเลยว่าเขาแบบรู้สึกแบบเดียวกับเราหรือเปล่าหรือว่าเราคิดมากคิดเยอะไปเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้อความสุดท้ายที่อยากจะแปะเอาไว้นะคะโค้ดสั้นๆจากทาง MyTCAS นะคะนั่นก็คือการเลื่อนสอบไม่ได้เป็นเหตุให้โอมิครอนหายไปจากประเทศนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคนนี่ทุกคนเราสามารถพิมพ์อะไรอย่างนี้ออกมาได้ยังไงอะมันดูใจร้ายมากๆเลยเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่กำลังจะสอบในอีกไม่นานนี้นะคะก็สู้ๆนะ ผ่านระบบนี้ไปให้ได้นะคะแล้วทุกคนจะใช้ชีวิตอยู่ในคณะที่ตัวเองเฝ้าฝันไว้อย่างมีความสุขอย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย